สวัสดีครับทุกคน อ่า วันนี้ เราจะมาชม อ่า Honda Accord นะครับ ปี เก้าหก นะครับ อ่า เป็นรถในตำนานนะครับ รถหรูในตำนานก็ว่าได้นะครับ ในราคา ราคาย่อมเยาพี่ เอางี้ดีกว่า มาชมกันในราคาย่อมเยากันเลยดีกว่า นี่เรามาดู คันนี้เป็นรถ เอ่อ เครื่องเป็น สองพันสอง วีเทค แล้วนะครับ รถคันนี้ค่อนข้างที่จะเดิมมากเลยนะครับ เจ้าของ เจ้าของเป็นเจ้าของคนเดียวเลยนะครับ ป้ายแดงเลยนี่ตัวนี้ ล้อก็เป็นล้อเดิมๆ Honda เลยนะครับ นี่ตัวนี้ ดูสีสันรอบคันนะครับ เราให้ชมก่อนเดี๋ยวเราจะมาแจ้งราคากันอีกทีนะครับ เรามาดูชมกันภายใน เบาะก็เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่เดิมๆเลยนะครับ ไม่มีขาดนะครับ ก็มีเลอะบ้าง แต่ไม่มีขาดครับ คอนโซลสวยครับ ไม่มีแตกไม่มีร้าวแน่นอน นี่ครับ กระจกไฟฟ้านะครับผม ล้อเดิมๆโรงงานเลยนะครับ ตัวนี้จะมีใส่ไฟท้ายแต่ง เป็นไฟท้ายแต่งของ Honda Accord นะครับ ก็มีกรอบป้ายแต่งไทเท ก็จะเป็นท่อ เป็นท่อแต่งไทไทเทเหมือนกันนะครับ รถคันนี้ได้ทำการจัดทรงมาแล้วนะครับ โหลดหน้าหลังไว้สองนิ้วนะครับ โหลดหน้าหลังไว้สองนิ้ว นี่ครับ เป็นไงบ้าง นี่มันจะมีฝาแฝดกันนี่ นี่คันดำอีกหนึ่งคัน แต่คันนี้จะเป็น อ่า Honda Accord เป็นเครื่อง สองพันสอง เหมือนกัน แต่จะเป็นเกียร์ธรรมดาครับ ไอ้คันนี้ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้ อ่า แต่เป็นเครื่องตัวเดียวกัน ปีเดียวกันเลยนะครับ ปีเดียวกันเลย แต่คันนี้จะใส่แม็ก จะเปลี่ยนแม็กเป็นขอบสิบเจ็ดแล้วนะครับ โหลดแบบ อ่า มุดๆกันหน่อย นี่ สีดำดุเลยครับ ให้ดูสีสันรอบคันเราเป็นนี่ คันนี้เรียกได้ว่า อ่า เดิน header มาเนี่ย มีท่อพักแต่งซิ่ง ผมจะบอกว่ารุ่นนี้นี่กระแสกำลังมาเลยนะครับ Honda Accord นี่ กระแสเขากำลังมาเลย เดี๋ยวเราพามาชมภายในกัน คันนี้จะมีพวงมาลัยแต่ง เกียร์ธรรมดา หัวเกียร์ไทเท นี่ครับ ภายในก็จะพอๆกันนะครับ เป็นผ้ากำมะหยี่เหมือนกัน ผ้ากำมะหยี่ คันนี้ผมเปิดขายอยู่ คันดำเนี่ย คันดำผมเปิดขายอยู่ในราคา สี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แต่ตอนนี้ติดจองแล้วนะครับ ติดจองเรียบร้อยแล้ว ผมจะพามาชมก่อน ถ้าใครอยากได้รถคุณภาพแบบนี้ สีประมาณนี้ อ่า รถทรงจัดทรงมาแบบนี้นะครับ ในราคา สี่พันเก้าร้อย นะครับ อ่า ก็ติดตามผมไว้ได้เลยนะครับ มีเข้ามาบ่อยนะครับ รถพวกนี้ แต่จะมีไม่เยอะนะ ผมจะบอกได้เลยว่ามีไม่เยอะ ส่วนคันนี้ คันนี้ก็จะของแต่งกันประมาณนี้ นี่นะครับ คันสีทองนี่ คันสีทองผมขายอยู่ในราคา ห้าหมื่น ห้าหมื่น บาทถ้วนนะครับ ห้าหมื่น บาทถ้วน นี่ ให้ดูเลย ห้าหมื่น บาทถ้วนนะครับ เอกสารชุดโอนครบ รถทะเบียนไม่ขาดนะครับ ทะเบียนไม่ขาด แอร์เย็น เพลงมีฟังแน่นอน วิ่งทางไกลได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ วิ่งทางไกลได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ รถผมทุกคัน ผมการันตีได้เลยว่าวิ่งทางไกลได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อืม เอกสารไม่ต้องกลัวนะครับ เรื่องการโอน เอกสารครบ การโอนครบ ซื้อกับผมจบแน่นอนครับ ให้ชม นี่เป็นสาย Accord นะครับ วัยรุ่น เก้าสิบ รู้กันดี รถรุ่นนี้เริ่ม เริ่มค่อนข้างที่จะเริ่มหายากแล้วนะครับ เริ่มที่จะไม่ค่อยมีในท้องตลาดแล้ว ตัวนี้จะเป็น เป็นที่เป็น วีเทค เนี่ยนะ วีเทค นี่ค่อนข้างที่จะคนเล่นกันเยอะอยู่ เพราะเครื่องค่อนข้างที่จะนิ่มแล้วก็แรงอยู่ ครับ สีออกบอลบอลทองทองนี่ผมก็ว่าโอเคนะ สวยอยู่นะ ผมว่าสีมันโอเค แล้วผม ผมว่าจะจัดแม็กให้ลูกค้าเขาสักชุดหนึ่ง คันนี้ก็ติดจองแล้วนะ คันสีทองเนี่ย ลูกค้าจองกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อ่า ลูกค้าขอรอดูฤกษ์ ดูฤกษ์รับรถ อ่า ผมก็เลย โอเค ผมว่าจะจัดทรง อ่า เปลี่ยน อาจจะเปลี่ยนล้อแม็กเป็นขอบสิบเจ็ดเหมือนไอ้คันนู้นให้ ผมว่าทรงมันโอเคหน่อย แต่ตอนนี้กำลังหาแม็กอยู่ แม็กรู้สึกว่าจะหายากนิดนึง โอเคครับ อ่า เดี๋ยวท่านใดสนใจ อยากจะได้รถ อ่า คุณภาพ รถบ้านคุณภาพดี รถไม่มีประวัติจมน้ำ ประวัติชนไม่มี ไม่เคยชน ไม่เคยตีลังกานะครับ รถสภาพแบบนี้ราคาแบบนี้ ประมาณนี้ ก็ติดตามผมไว้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมมีผมก็จะลงไว้เรื่อยๆเลยนะครับ หรือติดตามผมทางด้านอ่า Facebook ได้เลยนะครับ Facebook ผมอ่าชนะชัยภาษาอังกฤษนะครับ ชนะชัยกุ้งครับผม กดติดตามกดแอดเพื่อนไว้ได้เลยนะครับ หรือเบอร์โทรผม ศูนย์ เก้า เก้า สี่ สอง แปด แปด ศูนย์ แปด สาม อีกครั้งหนึ่งนะครับ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ สอง แปด แปด ศูนย์ แปด สาม นะครับ ขอบคุณมากนะครับทุกคนที่รับชมนะครับ ถ้าสนใจรถดีๆ รถมือสองราคาหลักหมื่น ก็กดติดตามผมไว้ได้เลย เดี๋ยวผมจะมีรถดีๆมานำเสนออีกเรื่อยๆครับ โอเคครับผมขอบคุณครับ